โอเค สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะไปขี่รถเล่น น้ำตกคลองลานกันนะครับ ออกแต่เช้าเลยนี่นะครับ น้อง แซด เอ็กซ์ สิบ ของเรา โอเค โอ้ไม่น้อยมาก <laughs> รถใหม่เบิกคืนครับ โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะไป ขับรถเล่นนะครับ ไปทางน้ำตกคลองลานนะครับเดินทางกับสมาชิกสายการบินนะครับ ออกแต่เช้าเลยนะครับวันนี้หกโมงเช้า
หลังจากขับรถออกจากบ้านได้ไม่นานนะครับ ก็มาถึงจุดนัดพบจุดแรกกันแล้วนะครับ พวกพี่ๆก็มารอกันหลายลำแล้วครับ และเมื่อสมาชิกทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ และขับมาได้สักพักนะครับ ก็มาเจอกับด่านตรวจครับ ส่วนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ไปทำอีท่าไหนไม่รู้นะครับ ถึงโดนเรียกตรวจ ส่วนคนอื่นก็ผ่านได้แบบสบายเลยนะครับ เมื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อเลยครับ และเกิดเหตุไม่คาดฝันครับ ในขณะที่ผมกำลังเปิดคันเร่งออกไฟแดงนะครับ ขณะที่กำลังไล่เกียร์ขึ้นนะครับ ก็มีความผิดปกติที่คันเกียร์นะครับ
เอ้ยคอนเทนต์อีกแล้วเว้ย ไป เฮ้ย หลุดไปไหนวะ อ๋อนี่ไง หมุนเข้าได้อยู่ โอ้ยได้คอนเทนต์อีกแล้ว
แล้วมันหลุดได้ไงกล่องปกติมันหมุนไม่ได้นะมันไม่ล็อกมาใครไขให้เนี่ย
โอ้ย ศูนย์ เพราะมันเปลี่ยนตัวนี้มาไง
แล้วแม่งไม่ไขกระสุนหาแล้วเนี่ยมันไม่ล็อกสักตัวเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยไม่ได้เช็คอ่าที่หายบายวอดมาก
เอาเอาประแจหน่อยพี่มีว่าประแจ
มีแต่ครีมหนีบอะ
ผม
มันไม่ได้มันอันใหญ่ เอาได้เฉยอะ
โอ้ยเสียงช่างไงพี่
<laughs> เสียงช่างอีกแล้ว โอ้ยมีคอนเทนต์ตลอดเลย
ไม่ได้มาเที่ยวมาซ่อมรถ
อะไรนะ
ไม่ได้มาเที่ยวมาซ่อมรถช่าง
<laughs> บอกแล้วอย่าเป็นช่าง แน่นแล้วใช่ไหม
นั่นแล้ว
ไม่ร่วงมันหลุดอย่างเงี้ย
โอ้
ขอบคุณกำลังจะตามถ่ายพวกพี่เขาเลย ถอยแตกแหกระเบิดเกียร์หลุด ใช่ ของอาร์ตเนี่ยมันก็เนี่ยเนี่ยมันหลุด ตรงตรงเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหลุด ฮะ มันมันไม่ได้หลุดหาย
โอเคดีแล้วดีแล้ว
ตบตบเกียร์สี่เกียร์ห้าได้ปกติไหมหรือไม่ได้เลยแค่แค่สาม
ไม่ไอตอนที่มันหลุดอะตบมาถึงเกียร์สามแล้วมันหลุดเลย ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมเกียร์ว่าววะ ใส่ได้แล้ว เพ่งได้คอนเทนต์ตลอดเลยว่าออกกับกลุ่มเนี่ย ติดฝนเหี่ยว ร้อยห้าสิบสี่โลเองดู จี พี เอส แล้ว ตูดเปียก เรียบร้อยน้องปอน แชะแชะ
และเมื่อฝนหยุดตกแล้วนะครับ สมาชิกสายการบินก็มุ่งหน้าสู่จุดหมายกันต่อเลยนะครับ หลังจากใช้เวลาเดินทางไม่นานครับ สมาชิกสายการบินทุกคนก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันเรียบร้อยครับ
บรรยากาศชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว สายการบินวันนี้มาปะกันกับสายบันเทิงพอดี ซื้อตั๋วก่อนขึ้นน้ำตก เดินไปไหนมาพี่ ไปเข้าห้องน้ำครับ สมาชิก ทำไมไม่เปียกกันอะ <laughs>